สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวเล่าไปเรื่อย ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งตำนาน ปกรณัมและเรื่องราวสุดพิศวงจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่ห้วงทะเลลึก ที่ซึ่งให้กำเนิดตำนานสัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเลที่โด่งดังที่สุดตนหนึ่ง นั่นก็คือ คราเคน
ใต้ท้องทะเลลึก ที่ซึ่งแสงไม่สามารถส่องถึง มีบางสิ่งซ่อนตัวอยู่ ใหญ่โต ร้ายกาจและกลืนเรือทั้งลำในพริบตา พวกเขาเรียกมันว่าคราเคนสัตว์ประหลาดแห่งทะเลลึกในตำนาน วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งลงไปสู่ความลึกลับแห่งตำนานคราเคนผู้ครองน่านน้ำเหนือจินตนาการ จุดเริ่มต้นของตำนานนอร์สกับอสูรทะเล ตำนานของคราเคนไม่ได้ปรากฏขึ้นอย่างโดดเดี่ยว มันค่อยๆก่อตัวขึ้นจากความหวาดกลัว ความเชื่อ และประสบการณ์จริงของชาวทะเลในยุคโบราณ โดยเฉพาะชาวนอร์ส หรือที่เรารู้จักกันในชื่อไวกิ้ง นักเดินเรือผู้กล้าหาญแห่งแถบทะเลเหนือ หากมองจากแผนที่โลกยุคปัจจุบัน ทะเลที่อยู่ระหว่างประเทศนอร์เวย์ ไอซ์แลนด์ และกรีนแลนด์ คือทะเลที่รู้จักกันในชื่อ North Atlantic ทะเลแอตแลนติกเหนือ ซึ่งมีชื่อเสียงด้านความโหดร้ายของพายุ และกระแสน้ำเย็นเยือก ชาวไวกิ้งยุคศตวรรษที่ เก้า ถึง สิบสาม มักออกล่องเรือยาวแบบไม้ เพื่อค้าขายและรุกรานดินแดนอื่น พวกเขาต้องเดินทางข้ามทะเลที่เต็มไปด้วยหมอก คลื่นลม และเสียงคำรามของมหาสมุทร หลายครั้งเรือหายสาบสูญกลางพายุ บางครั้งก็มีลูกเรือหายไปทั้งลำ และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าลึกลับ ที่ไม่มีคำอธิบายได้จากโลกธรรมดา สัตว์ร้ายใต้คลื่นชื่อแรกของคราเคน ในภาษานอร์สโบราณคำว่าคราเก้หรือคราเคนถูกใช้เรียกสัตว์ที่มีขนาดใหญ่โตและมีรูปร่างประหลาด ไม่ชัดเจนว่าหมายถึงปลาหมึก ปลาวาฬ หรือมังกรทะเล หนึ่งในบันทึกที่เก่าแก่ที่สุดเกี่ยวกับคราเคนมาจากกวีชาวนอร์เวย์ชื่อออฟวาออดซึ่งกล่าวถึงสัตว์ยักษ์ที่อยู่ใต้ทะเล สามารถกลืนเรือและคนได้ทั้งลำ และเมื่อมันเคลื่อนไหว จะทำให้เกิดคลื่นยักษ์และกระแสน้ำวนขนาดใหญ่ แม้จะเป็นเพียงบทกวี แต่กวีเหล่านี้ถือเป็นนักเล่าเรื่องของชนเผ่าไวกิ้ง ซึ่งเปรียบได้กับนักข่าว นักบันทึก หรือแม้แต่ผู้พยากรณ์ ในตำนานฉบับหนึ่งของไอซ์แลนด์ มีการบันทึกว่ามีนักเดินเรือแล่นผ่านสิ่งที่ดูเหมือนเกาะขนาดเล็กกลางทะเล พวกเขาจอดเรือเทียบท่า จุดไฟทำอาหาร และเตรียมตั้งแคมป์ แต่ไม่นานหลังจากนั้น เกาะก็เริ่มสั่นสวายก่อนจะค่อยๆ จมลงอย่างช้าๆ และหายไปในน้ำ พวกเขารอดมาได้เพราะความเร็วในการหนี และเชื่อว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นไม่ใช่เกาะ แต่คือหลังของคราเคนขณะที่มันนอนหลับอยู่ใต้ผืนน้ำ จินตนาการของชาวไวกิ้งกับตำนานของคราเคนเราต้องเข้าใจก่อนว่า ชาวไวกิ้งไม่มีคำอธิบายแบบวิทยาศาสตร์ ไม่มีเรดาร์ ไม่มีกล้องส่องทะเลลึก มีแต่ลม หู ตา และความเชื่อสำหรับพวกเขา สิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผล ย่อมเป็นฝีมือของเทพเจ้า หรือไม่ก็ปีศาจ คราเคนจึงไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดธรรมดา แต่เป็นอสูรที่ท้าทายแม้แต่เทพเจ้าแห่งทะเลในความเชื่อนอร์ส เช่น อาเกีย เทพแห่งคลื่น หรือยอมุงกันดา งูทะเลยักษ์ผู้โอบล้อมโลก หลายคนเชื่อว่า คราเคนอาจเป็นบริวารของเทพแห่งความตาย หรือเป็นสัตว์เลี้ยงของโลกิ เทพเจ้าแห่งความลวงและการทำลายล้าง แล้วทำไมคราเคนถึงกลายเป็นตำนานที่อยู่ได้ถึงทุกวันนี้ คำตอบก็คือ เพราะมันสะท้อนความกลัวที่อยู่ในหัวใจมนุษย์ตลอดมา เมื่อคุณล่องเรืออยู่ในทะเลที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา ไม่มีอะไรอยู่ข้างกายนอกจากผืนน้ำดำมืด เมื่อได้ยินเสียงบางอย่างเคลื่อนไหวใต้ผิวน้ำ เมื่อมีเงาเคลื่อนไหวใต้น้ำในคืนมืดมัว คุณจะยังเชื่อว่าโลกนี้ไม่มีคราเคนอยู่จริงหรือ เมื่อเรื่องราวของคราเคนแพร่กระจายจากตำนานสู่โลกแห่งความจริง คำถามสำคัญจึงเกิดขึ้นว่าคราเคนคือสัตว์อะไร หรือมันอาจไม่ใช่อสูรลี้ลับ แต่คือสิ่งมีชีวิตจริงที่เราเพิ่งเริ่มเข้าใจ ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า นักวิทยาศาสตร์เริ่มเก็บตัวอย่างซากปลาหมึกยักษ์ที่ถูกซัดขึ้นฝั่งในประเทศนอร์เวย์ แคนาดา และนิวซีแลนด์ สิ่งมีชีวิตชนิดนี้มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Architeuthis dux มันสามารถมีขนาดยาวได้ถึง สิบสามถึงสิบแปด เมตรหากรวมหนวด และดวงตาของมันก็ใหญ่เท่ากับลูกบาสเกตบอล ถือเป็นดวงตาที่ใหญ่ที่สุดในโลกของสัตว์ ปลาหมึกยักษ์เหล่านี้อาศัยอยู่ในระดับความลึกหลายร้อยถึงพันเมตรใต้ท้องทะเลที่มืดมิด เย็นเยือกเย็น และแทบไม่มีใครเคยเห็นตัวเป็นๆมาก่อน นี่เองทำให้นักวิชาการเริ่มเชื่อว่า ตำนานคราเคนอาจไม่ได้มาจากจินตนาการล้วนๆ แต่มาจากการพบปลาหมึกยักษ์จริงโดยชาวเรือในอดีต ในธรรมชาติ ปลาหมึกยักษ์มีศัตรูตัวฉกาจคือวาฬสเปิร์ม ที่สามารถดำน้ำลึกได้นับพันเมตร หลักฐานสำคัญที่ทำให้นักชีววิทยาเริ่มเชื่อมโยงปลาหมึกยักษ์เข้ากับคราเคนก็คือ รอยแผลบนตัววาฬ วาฬสเปิร์มที่ถูกจับหรือพบตาย มักมีรอยหนวดขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนลายแผลจากการต่อสู้เป็นวงกลม ขนาดใหญ่รัดรอบลำตัว นั้นแปลว่าการต่อสู้ระหว่างสัตว์ยักษ์ทั้งสองเกิดขึ้นจริงใต้ทะเล และหากชาวเรือในอดีตเห็นปลาหมึกยักษ์ต่อสู้อยู่กับวาฬ พวกเขาย่อมคิดว่าได้พบสัตว์ประหลาดทะเลอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ทำไมตำนานถึงขยายใหญ่เกินความจริง คำตอบอาจอยู่ที่ธรรมชาติของมนุษย์ เมื่อเราเผชิญสิ่งที่น่ากลัวแต่ไม่เข้าใจ สมองเรามักจะขยายภาพเหล่านั้นออกไปเกินขนาดจริง ทั้งจากความกลัว ความตื่นตระหนก และการเล่าต่อแบบปากต่อปาก เช่นเดียวกับเกมต่อเรื่องที่เด็กเล่นกัน จากปลาหมึกยักษ์ธรรมดาในเรื่องเล่าของชาวประมง กลายเป็นคราเคนที่ตัวใหญ่เท่าภูเขาในรุ่นลูกรุ่นหลาน และเมื่อเวลาผ่านไปมันก็กลายเป็นตำนาน ปี สองพันสี่ ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ นักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นสามารถถ่ายภาพปลาหมึกยักษ์ตัวเป็นๆได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ด้วยกล้องใต้น้ำลึก ภาพนั้นแสดงให้เห็นปลาหมึกยักษ์ยาวประมาณ แปด เมตร เคลื่อนตัวในน้ำช้าๆ แต่ทรงพลัง ด้วยหนวดที่ดูเหมือนมีชีวิต ปี สองพันสิบสอง นักวิจัยของ National Geographic และ Discovery Channel ก็สามารถถ่ายวิดีโอ เอช ดี ของปลาหมึกยักษ์ตัวจริง ขณะลอยผ่านกล้องในทะเลลึกได้เป็นครั้งแรก ที่โลกได้เห็นภาพเคลื่อนไหวของมันอย่างชัดเจน คำถามยังคงอยู่ แล้วคราเคนคือตัวเดียวกันกับ Giant Squid จริงหรือ บางคนเชื่อว่าคราเคนคือ Architeuthis dux ที่ถูกจินตนาการเกินจริง บางคนเชื่อว่ามันอาจเป็นสายพันธุ์ดึกดำบรรพ์ที่ยังไม่ถูกค้นพบ และบางคนก็เชื่อว่ามันยังคงอยู่ในทะเลลึกที่มนุษย์ไม่เคยไปถึง เพราะแม้ปัจจุบันเราสำรวจพื้นผิวดวงจันทร์ได้มากกว่าใต้ท้องมหาสมุทรของตัวเองเสียอีก คราเคนไม่ได้หยุดอยู่แค่ในตำนาน มันได้กลายมาเป็นไอคอนของสัตว์ประหลาดในภาพยนตร์ หนังสือ และเกมต่างๆ เช่นภาพยนตร์ Pirates of the Caribbean Dead Man's Chest ปี สองพันหก ที่มีฉากคราเคนกลืนเรือแบบสุดตระการตา เกม Assassin's Creed และ Sea of Thieves ที่มีการอ้างอิงถึงคราเคนในฐานะบอสทะเลลึกลับ หรือแม้แต่ในภาพยนตร์เทพเจ้ากรีก Clash of Titans ที่มีวลีอันโด่งดังว่า Release the Kraken ถึงแม้ต้นกำเนิดของคราเคนจะมาจากโลกเหนือ แต่ปัจจุบันมันกลายเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งมีชีวิตลึกลับในทะเลลึกของวัฒนธรรมทั่วโลก ตำนานคราเคนสะท้อนสิ่งหนึ่งที่มนุษย์ทุกยุคทุกสมัยมีเหมือนกัน นั่นคือความกลัวต่อสิ่งที่เรามองไม่เห็น ท้องทะเลลึกคือพื้นที่ซึ่งเต็มไปด้วยความลับ มืดมิด และลึกลับ มันคือพื้นที่ไร้การควบคุมสำหรับมนุษย์ และคราเคนก็คือภาพแทนของความน่ากลัวนั้น
แม้ว่าในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะยังไม่มีการพบเจอคราเคนตัวจริง ที่มีขนาดใหญ่ขนาดกลืนเรือได้ แต่ในทะเลลึกยังคงมีสิ่งมีชีวิตประหลาดที่มนุษย์ไม่เคยเห็นมาก่อนอยู่มากมาย ปี สองพันสี่ มีการถ่ายภาพปลาหมึกยักษ์ในทะเลลึกได้เป็นครั้งแรก และต่อมาในปี สองพันสิบสอง กล้องของ National Geographic ก็สามารถถ่ายวิดีโอปลาหมึกยักษ์ที่ลึกกว่าระดับที่มนุษย์เคยเข้าถึงได้สำเร็จ คำถามจึงยังคงอยู่ จะมีคราเคนจริง ๆ หรือ หรือมันเป็นเพียงเงาของจินตนาการที่สะท้อนความกลัวของมนุษย์ แม้เวลาจะผ่านไปหลายศตวรรษ ตำนานคราเคนก็ยังไม่เคยจมหายไปจากท้องทะเลของจินตนาการ บางคนบอกว่ามันไม่มีอยู่จริง บางคนเชื่อว่ามันยังคงเฝ้ามองเราจากส่วนลึกสุดของมหาสมุทร แล้วคุณล่ะ คิดว่าคราเคนมีจริงไหม และพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวลึกลับจากทั่วทุกมุมโลก ขอบคุณที่รับชมครับ